เย่
เปิดการ์ด
นะครับ130,000นะครับผมทุกคน
แค่นั้นแหละไอ้นอน แล้วกูเป็นคนที่เลือกแบบนี้ เอาอะไรเอาเลยกูจะลุ้นบวกแปดเว้ย
เออ เอออันแหละ
ไอ แล้วกูจะเล่นอันนี้ด้วยไง
legend เลยไง <laughs> 20ไปเอ้ยเดี๋ยวมึงต้องแลกก่อนแลกก่อนแลก
เอา
แลกก่อน
โอ้โห
แลกก่อนแลกก่อน 100,000เออ 130,000
แล้วกูเอาอินเนี่ย
นี่
มาดิเวน
130มา
ขอดีๆนะจ๊ะนอนจ๊ะ
เออ
ปุ๊บ
ไอ
โอ้โหดอกแรกเกลือ
โอ้ยยังยัง
ดอกที่สอง
ดอกสอง
เอ้ยมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
อึ๊บ โอ้โห
โอ้ย
อึ๊บ โอ้ยอึ๊บ ขี้จะหลุดแล้วโอ้ยมาไวว่ะเอาว่ะที่กูอยากได้มาว่ะ
อุ้ย เอามาเอาไว้
เหลือสิบเหลือสิบ
เอาว่ะ เดี๋ยวสิ
อุ้ย
โอเค
โหไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอย่างคนละอย่าง <laughs> ไม่ใช่นี่
มันได้ลุ้นอันนั้นหน่อยได้ลุ้นไอคอนธรรมดา
โอ้ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราใช้ให้หมดไปเลยมันมีไอ้นั่นอีกอันไหนวะ นี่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 
หมดแล้วหรือเปล่า มี
มีนี่มีนี่ใช้
เท่าไหร่เอา27เลยว่ะ เอาอะไรอ่ะมีอะไรที่ เอาบัตรนะ
SVIP ก็ดีแต่ไม่ค่อยจะเล่นว่ะเฮียสุ่มเอาดีกว่า
เออสุ่มสุ่ม
โอ้โหเอากูจะสุ่มเสร็จ
โอ้เกลือแน่เลยเฮีย นั่นไง
มันต้องมีสักอันละ
ไม่เอาคูปองลดราคาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขายนักเตะโห เงินเยอะ แบบเหลือๆเหี้ยเกลือที่ผายเกมเหี้ย
นี่ไงแต่เป็นไงล่ะ นี่
<laughs> เฮ้ย ขอบวกห้าก็ได้นอน
นี่ไง
การ์ดเยอะดีดีดี แต่เราก็เลือกเปิดแต่การ์ดดีๆ
เลือดเลือดไหล
เฮ้ยกูเอานี่ไปก็ได้เอาไปเก็บไว้เฉย
เดี๋ยวเล่นอีก
ไม่ให้ใช้ไม่ให้ใช้ โอ้โหมึงนี่ไม่ทิ้งห่าง9998จริงๆเลย เหี้ยมาไปเปิดในเกมไปเปิดในเกมติดปะเนี่ยโอเคโอเคโอเค
เออไอ เออโอเคอ่ะดูไปไปไป
รับ
อืม
ใช้เวลา38ชั่วโมงอะนะโทษที พอดีเติมไปล้าน เป็นล้านเลยพี่ <laughs> เปิดดูดิได้เงินเท่าไหร่วะอุ้ย
อุ้ย
ลั่นๆอยู่นะ
เออเลยว่ะ
ถึงหรือเปล่า 1,400โอ้โหอุ้ย3,000มาได้อยู่ได้อยู่500
เออประมาณ20,000ได้
1,500 ไม่ถึง
เอ้ย
7,000กว่าเอง
ไม่ถึง
ไปเยอะตรงการ์ดแน่เลย
เออ
เอาเอาเอาเฮ้ย
ออกครับเอา
โอ้โหอ๋อของกำลังโหลดโทษที
ไม่มึงต้องเปิดไอคอนก่อนเปิดไอคอนก่อนเปิดไอคอนก่อน
แพ็กนักเตะ
ลุ้นไอคอน อันเนี้ย
เนี่ยนะ
ไอแพ็คเออต้องเปิดนี้ก่อนเออ ดู rate ดู rate ดู rate ตรงกลางเลขหนึ่งเลยตรงกลางเลขหนึ่งเลย ไปเลย
ซาซูซา
อุ้ย
โอ้โหอะ
โอ้โห <laughs> ใครวะ
นี่กูได้ไอคอนเหรอ
เออ
กูต้องกระโดดเลยไหมเนี่ย
<laughs> เอ้ยเปิดอันนี้กันไอ้การ์ดไอ้ทีโอก่อนทีโอ
เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยนะ
เออเออ
เอ้ย อันไหนอันนี้อันนี้อันนี้
มึงติ๊กเลยก็ได้มึงติ๊กแล้วก็เปิดให้หมดเลยอุ้ย10
อุ้ย 10 เดี๋ยวเราจะเปิด10ชิ้นรอบ
เปิดทีเดียวเลยเปิดทีเดียว
เดี๋ยวเปิด 10ชิ้นรอบนึงแล้วเดี๋ยวอีก8เรากดทีละรอบ
โอเคโอเค
อันนี้เป็นเคสนะเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะเปิดเศษก่อนอุ้ย
ไอ้เหี้ย ถ้าไฟ มาฮะโอ้โหใครวะเนี่ย
ทำไมทำไม
อุ้ยบัลลักครับ
ไหนบ้านหลักเอาโอ้โหปีอะไรวะนะปีใหม่เหรอ
ปีใหม่ปีใหม่ โอ้เกลือแล้วแหละเปิดทีเดียวเดียว <laughs> ไป
เฮ้ยวันนั้นกูได้ตอเลนทำไมกูทำแบบนี้
มามามา มันเกลือแล้วเชื่อกูดิ
อุ้ย
เกลือแล้ว
ของจริง
อุ้ย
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 อย่าอุ้ยอุ้ย
อุ้ย โอ้ย
พันล้านพันล้านใครอุ้ย
อุ้ยอีบ้า
อุ้ยบาปีใหม่
วิ่งโคตรช้าเลย
เฮ้ยมันเป็นคล้ายๆแบบตัวจบอะตัวจบ
อุ้ยเอาอีกแล้ว อุ้ยปีใหม่เอ้ยไม่
โอ้โห
อุ้ยข่าวะเนี่ย
โจเอลมาติบ มาทิปหน่อยมาทิปมันว่าอย่างเงี้ย เฮ้ยได้อยู่สลาตันสเตฟานเอลชาลาฟี่ อืม การ์ดไหนน่าเปิดบ้าง
มึงติ๊กแล้วก็เปิดเลยทีเดียวไม่อะ ไอ้บวกสี่ไอ้
นี่การ์ดน่าเปิดกูมีอยู่สองใบอะนะ
บวกสี่เออ
<laughs> ไป
เปิดเลยทีเดียว
อุ๊ย
เอาละ
อะไรครับ
ปีโอปีอันนั้นวะ
บวกสาม
ปีที่ใครวะเนี่ย
โอ้โหกาเบดิดี้ กาเบดิดี้เฮียอะไรมั้ง ไหนวะ
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกซ้าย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 เออ
นี่นี่ ฮึบ ใบเดียวด้วย
อุ้ย ลั่นลั่นหน่อยลั่นลั่น
บวกสี่ไหม
เฮ้ยปีอุ้ยเออ
เฮ้ยโอ้โห
เออ
โรรองบองอุ้ย 1,800 ว่ะอุ้ยสแตทสูงอ่ะ
ลองบอง สูงดีโคตรเล่นโคตรดีเลย มาแล้วเปิดเลยแล้วกัน
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
มึงเปิดล่อก่อนไหมทีหนึ่ง
นะเปิดล่อ
เอาเปิดล่อก่อนเปิดล่อ
อ่า <coughs> กากางมาเลยกากางมาเลย
อุ้ยไอสัตว์
ขี้เอ้ยได้ หอยแบกหอยแบก มามามา ไฮไลท์มาแล้วไฮไลท์ไฮไลท์
มาแล้ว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  ต้องไล่คาถาไหม ต้องใช้ปากไหมไม่ต้อง
เมาส์หายเมาส์หาย ฮึบ
อุ้ย
ไฟไฟ เฮ้ย
โอ้หยุดตรงนี้เลย
เฮ้ย สลั่น
เอาละไอ้แต่
ไอสัตว์เลยแล้วกูไม่ไหวแล้วไงมือกูลั่นเนี่ย
ต้องเปิด เดี๋ยว โอ้ยยาชาอย่างงี้ไอ้แต่กูรู้เลย แห้งแดก
เฮ้ย เฮียบวกห้า โคตรเฮีย เฮ้ย
มีแพงสุดอิบาเหรอไอ้สัตว์ถามจริง
แพงสุดบล็องเลย แม่งเกลืออีกแล้ว เนี่ยกูปลื้มเลยตัวเนี้ย โอ้โหมึงคือใครวะ
โอ้
จอห์นบันฉ่ำชื่อนี้
ก่อนมันชม
อุ้ยเอ็มบัปเป้ขึ้นสูงเลยวะ17,000เหรอ
อย่าอย่า
อุ้ย
อย่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วไอ้เหี้ย
เออ เอาจริงเหรอ
อุ้ยไม่มีถึงเลยวะ ถ้ามีถึงกูบุหวดแล้ว
โอ้โหย
เฮ้ย
ประวัติศาสตร์นะบอกประวัติศาสตร์เลยนะ
อยากดู กดไลค์กดติดตามแค่นั้นแหละ ไปละ
<laughs>